สุดเฟี้ยวนะครับ รถไมล์น้อยมากๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ ไมล์แค่ สามหมื่น กว่าเท่านั้นเองนะครับ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ EL ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Turbo Engine หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร กำลังสูงสุด ร้อย แรงม้า ประหยัดน้ำมันมากๆ ห้องโดยสารก็กว้างขวางครับ ประหยัดน้ำมันก็ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลต่อลิตรเลย เกียร์เป็น Xtronic นะครับ ซี วี ที D-Step Logic นะครับ สวัสดีครับ อิฐเพชรยนต์นะครับ ศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดีเกรด A plus plus นะครับ ที่กล้าพูดแบบนี้ว่าเพราะว่าถ้าไม่ดีจริง เพชรยนต์คงไม่อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ที่สำคัญตอนนี้มี สาม สาขาแล้ว สาขาที่ผมประจำอยู่อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะครับ แค่สาขาเดียวก็มีรถมือสองคุณภาพดีเกรด A plus plus มากกว่า ห้าร้อย คัน ที่กล้าพูดว่าเป็นรถดีเกรด A plus plus เพราะอะไรครับ ที่นี่นะครับ เราจะไม่มีรถที่ผ่านการพลิกคว่ำนะครับ หรือว่าจมน้ำนะครับ หรือว่าชนหนัก หรือว่ามีการกอไม้ทำสีใหม่แบบทำสีแบบเพราะว่าชนมาหนัก เราจะไม่เลือกมานะครับ ที่สำคัญรถเนี่ยก่อนจะออกให้ลูกค้าเราจะมีการตรวจสอบ สองร้อย กว่าจุดนะครับ จาก สอง บริษัทด้วยกัน วันนี้นะครับรถที่อิฐเพชรยนต์นำมาเสนอนะครับ จะเป็นรถที่ไมล์น้อยมากๆ เอาย้ำเลยว่ามากๆๆนะครับ เพราะว่าเป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเท่านั้นเอง เลขไมล์ก็แค่ สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถคันนี้เป็น NISSAN ALMERA นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ EL ปี สองพันยี่สิบสี่ ราคานี่จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับรถมือหนึ่งนะครับ รถคันนี้คุณจะได้ไปราคาที่ประหยัดตังค์ในกระเป๋านะครับ แสนห้าเลยนะครับ ย้ำเลยนะครับ แสนห้าเลยนะครับ ประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณนะครับ แล้วที่สำคัญไมล์มันแค่ สามหมื่น กว่าเท่านั้นเอง ตัวเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องบนเครื่องยนต์เอาโทษทีโอลิ้นพันกันนะครับ เครื่องยนต์ Turbo Engine นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรนะครับ กำลังสูงสุดของคันนี้คือ หนึ่งร้อย แรงม้า จุดเด่นของ NISSAN ALMERA หนึ่งจุดศูนย์ EL ปี สองพันยี่สิบสี่ คือห้องโดยสารจะมีความกว้างขวาง ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้อิฐเพชรยนต์นะครับ จะมารีวิวแบบละเอียด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องโดยสารเลยว่ามันกว้างขวางแบบที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า รูปทรงนะครับ นี่ให้เห็นเพราะว่าอะไรสปอร์ตทุกมุมมอง โอ้อย่างกับปลาฉลามเลยนะครับ สปอร์ตเส้นคมนะครับ ที่สำคัญคือแรงจริง ประหยัดจริง เครื่องยนต์เทอร์โบมันดีประโยชน์ยังไง หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรก็จริงนะครับ แต่กำลังมันร้อยแรงม้า ประหยัดขนาดไหน ก็จากนิสสันก็คือ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ โอเค มาดูก่อน อ่า ด้านหน้าเรามาให้ดูด้านหน้าก่อนนะครับ อ่า นี่ด้านหน้านะครับ อ่า ผมให้เห็นด้านหน้าเต็มๆนะ อิดพาชมให้เห็นด้านหน้าเต็มๆนะครับ ดีไซน์แบบนี้เรียกว่าดีไซน์ V motion นะครับ คือเป็นรูปตัว V นะครับ อ่า ให้เห็นหลายๆมุมเนาะ อ่า ตัวเห็นไหมครับ ผมเข้าไปใกล้ๆนะ ตัวโลโก้นะครับนิสสันเป็นโลโก้นิสสันแบบใหม่เลย ก็จะมีความมินิมอลขึ้นนะครับ กระจังด้านหน้านะครับ จะเป็น V-Motion แล้วก็เป็นลักษณะการขนานนะครับ Parallel ไฟก็เป็นแบบ Multi Reflector วิ้งวังฉ่ำเลย เส้นสายคมมากเลยนะครับ มีความสีขาวมุก โอ้โห จะบอกว่าใหม่กิ้งเงียบกิ้งนะครับ ล้อแม็กมาอย่างดีนะครับ มาดูดีกว่าดิสเบรกกี่ล้อ อืม ตัวนี้นะครับดิสเบรกก็จะเป็น สอง คู่หน้านะครับ แล้วก็เป็นดรัมเบรกคู่หลังนะครับ ทางเรานะครับรถจากเพชรยนต์ทุกคันนะครับ เพราะเรามี Tyre Plus อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ยางใหม่ไปด้วยนะครับ ยางของตัว Almera นี่จะเป็นยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ นี่นะครับ ยางเป็น Ecopia นะครับ อี พี หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ อืม ปี สองพันยี่สิบสี่ อาร์ สิบห้า ก็คือ สิบห้า นิ้ว เรามาดูความกริบของดิสเบรกนะครับ เดี๋ยวผมส่องเข้าไปดูถึงข้างในเลยนี่เห็นนะครับ ตัวโช้คยังสภาพดีอยู่เลยนะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ที่นี่นะครับ เราจะเน้นว่ารถจะต้องไม่ผ่านการชนหนักนะครับ ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำนะครับ นอกจากนั้นนะครับ พอซื้อรถจากเพชรยนต์เนี่ย เดี๋ยวให้รถไปก่อนนะครับ พอดีเสียงข้างนอกเดี๋ยวมันจะเสียงรบกวนดังเกินไป ซื้อรถจากเพชรยนต์อ่ะ เราจะมีบริการรับประกันเกียร์บ็อกซ์นะครับ คือกล่องเกียร์นะครับหนึ่งปีด้วยนะครับ แล้วก็มีการดูแลเรื่องของเหลวต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับ ฉะนั้นคนที่ซื้อไปเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาให้ดูข้างนอกนะ exterior ข้างนอกก่อนนะครับ ให้เห็นตัวเต็มรถความเป็นสปอร์ตเส้นสายแสนคมนะครับ แม็กก็สวยนะครับ ยาง สองพันยี่สิบสี่ ปีเดียว แปลว่าอะไรครับ เดี๋ยวนี้ยางมันก็ ห้าพัน แล้วใช่ไหมครับ สี่ล้อนี่ก็ สองหมื่น แล้วเหมือนคุณแบบได้รถคันนี้แล้วคุณประหยัดจากราคาเนี่ยไปอีก สองหมื่น ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้เห็นนะครับ นี่คือดรัมเบรกเขาอ่าซุ้มโป่งโป่งล้อทั้งหลายนะครับอ่าพูดถึงซุ้มโป่งล้อจะสังเกตให้เห็นว่านะครับ ทุกขอบทุกมุมนะครับ มีการรอยต่อสนิท แปลว่าไม่ได้ผ่านการชนไม่ว่าจะเป็นฟุตบงฟุตบาทอะไรทั้งสิ้นนะครับ เส้นสายคมมาก ตอนนี้มาถึงด้านหลังแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรถด้านซ้ายก่อน แล้วผมจะมาเปิดท้ายให้ดูนะครับ ดูมีความสปอร์ตนั้นผมว่าคุ้มมากเลยแบบ มันกริบมากเลยอ่ะ คือสีอ่ะสีสวยมาก สีขาวมุกอันนี้นี่เอาตรงกล้องนี่ผมไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรทั้งสิ้นนะครับ มันสดสดเลย แสงก็ตอนประมาณห้าโมงเย็นอะไรอย่างนี้ ไม่ได้แบบไปล้อไฟอะไรมาก คือขาวมุกสะอาดมากๆนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่าเนาะ อ่าเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ ปึ๊บ อ๋อไม่ต้องห่วงนะครับ คือต่อให้เป็นรถเราซื้อมาจากต่างจังหวัดเนาะเดี๋ยวก่อนที่ออกจากเพชรยนต์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นรถทะเบียนกรุงเทพให้นะครับ เรามาดูนะครับ วิธีการนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะคนก็กลัวกันว่าจะถูกย้อมแมวโดยมิจฉาชีพนู่นนี่นั่น คือ ถ้าไม่ถ้าไม่แบบ จริงใจอ่ะกับกับรถมือสองจริงๆอ่ะเพชรยนต์คงไม่ได้อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว เพราะเราก็รักษาคุณภาพของเราโดยการหนึ่งเราเลือกรถดีๆ ไม่ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกอไม้มาทำสีหนักนะครับ แล้วรวมทั้งแบบชนชนแรงอะไรอย่างนี้ ตัวถังเนี่ยอ่าอันนี้เป็น trick เลยเนาะตัวถังเนี่ยวิธีจะดูนะครับว่ามันเป็นของสด original มาจากโรงงานดูอะไรบ้าง อย่างเช่นเห็นตัวน็อตตัวถังนี่ไหมครับ ไม่มีรอยการที่ไขประจงประแจอะไรทั้งสิ้นนะครับ แปลว่าอะไรมันของเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วนี่ดูให้ดูพวกช่องระบายอากาศต่างๆนะครับนี่ครับรูกลมคมชัดสวยงามนะครับ เนี่ยแหละครับของจากโรงงาน original มันก็เป็นอย่างนี้ที่สำคัญรถคันนี้มันแค่ หนึ่งปีเอง สองพันยี่สิบสี่ ไมล์มันคือ สามหมื่น กว่าเอง คือวิ่งหารต่อปีก็แค่ประมาณหมื่นกว่าบาทอ่ะน็อตด้านนี้ก็ยังเห็นไหมครับ ผมซูมใกล้ๆเลยเนาะคือคมชัดมากเลยนะครับ อืม มาดูห้องผู้โดยสารอ่านี่นะครับ นี่เป็นตัว ขนสัมภาระด้านหลังนะครับ อืมกระโปรงหลังนะครับ ก็จะมีความกว้างขวางเดี๋ยวเปิดให้ดูข้างในเลยดีกว่า ข้างในนะครับ มียางอะไหล่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่จะเก็บของเก็บเครื่องมือช่างได้อีกเพิ่มตามต่างหากนะครับ สภาพดูนะครับ ซีลกาวนะครับ ยางมะพร้าวนะครับ สีเปลือกไข่อ่อนยังชัด นี่คือสัญลักษณ์ว่ายังเป็น original เดิมๆจากโรงงานนะครับ เราไปดู interior ข้างในกันบ้างดีกว่านะครับ แหมเปิดประตูเข้าไปแล้ว เดี๋ยวขอสลับมือนิดนึง โอเค ข้างในนะครับ เบาะนี่นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ เป็น fabric นะครับ สีน้ำเงินเข้ม จริงๆผมว่าข้อดีของเบาะผ้ากับเมืองไทยก็คือ มันระบายความร้อนได้ดี เหมาะกับประเทศที่อากาศร้อนๆแบบเมืองไทย ที่สำคัญมันไม่ซับเหงื่อนะครับ ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ แล้วก็มีความสปอร์ต มาดูจุดอื่นกันบ้างดีกว่า ข้างในนะครับ จะมีการตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ผสมหนัง นะครับ แล้วก็ตัวตัวเกียร์เนี่ยนะครับตัว parking brake นะครับ เบรกมือจะเป็นลาย Kevlar อ่า ดูสปอร์ตดูคมนะครับ เข้ากับตัว เกียร์ แล้วก็ตัว ด้านขวานะครับ exterior ด้าน interior ด้านขวานะครับ มีการ start แบบ engine engine start stop นะครับ แล้วก็นี่คือเป็น วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ที่สำคัญดูเด็ดมากนี่ครับ ความเป็นแบรนด์รองเนาะเขาจะใส่ออปชันมาให้กันหน่ำสุดๆเลย อันนี้ก็ใส่เป็น พวงมาลัย multifunction นะครับ จะ control ไม่ว่าจะเป็นการรับสายเพิ่ม volume อะไรได้หมดเลยเปลี่ยนช่องนะครับ เรามาสตาร์ทเครื่องยนต์กันดูดีกว่า นี่นะครับ ตัวกุญแจเขานะครับ กุญแจ keyless มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับ โอเค โอ้สตาร์ทเบามากเลยนะครับ อันนี้ฮะสตาร์ทแล้ว แอร์เป็นแบบออโต้นะครับ โอเค นี่นี่ออโต้อยู่นี่นะครับ โอเค เราจะไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าเนาะโอ้ผมนี่แบบเอาตรงๆนะแบบมันคมมันมันใหม่วิ่งมันเงามากเลย ประทับใจมาก อันนี้เป็นตัวเครื่องของตัว NISSAN ALMERA หนึ่งจุด ศูนย์ EL นะครับ เพิ่งจะปีเดียวนะครับ จะสังเกตเลยนะครับว่าสีต่างๆ มาจากโรงงานพวกจุดสีต่างๆ นี่ยังคมกริบเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่อะไรเครื่องยนต์สะอาดสะอ้านนะครับ รถมือสองคุณภาพดีกับเพชรยนต์นะครับ คุณก็ได้รับการประกัน gearbox นะครับหนึ่งปี มีการเปลี่ยนถ่ายของเหลว มีการดูแลเรื่องยางอย่างดี เปลี่ยนยางมาให้เรียบร้อยเป็นปีใหม่เลย สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าใครที่สนใจจะนัดชมจะนัดจองรถนิสสันคันนี้นะครับหนึ่งปีนะครับ ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ อิฐเพชรยนต์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง ห้า สอง เก้า เจ็ด หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ itbox ก็สะกดด้วย I S T B O X เดี๋ยวผมสะกดให้ดูอีกทีนะครับ I India H ฮ่องกงนะครับ T Thailand B B ก็ Bravo นะครับ B Boy นะครับ O ก็ Oscar นะครับ แล้วก็ X นะครับ X X Ray นะครับ itbox นะครับ โอ้โหคุ้มมากเลยนะครับ ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปแสนห้าเลย ค่าตัวตัวนี้นะครับสี่แสนสี่สามกว่าๆนะครับ คือต่อเดือนก็แค่แปดพันกว่าๆเท่านั้นเองครับจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็ถ้าใครสนใจติดต่อมาเลย